โอ้สวัสดีครับ สวัสดีพี่พิงน้องครับสวัสดีครับ อยู่กับช่องน้อยของเราดำ Channel ครับ เออ อยู่ในบอลขึ้นมาเลยครับ ไประยะไกลครับพี่น้อง ขึ้นมาเลย อยู่นิ่งๆ <laughs> อยู่นิ่งๆไม่ไปไหนมาไหน <laughs> โอ้ ยังขึ้นไม่ได้
ไอ้ก๊อฟ มาทำอะไร
สับสอง หนึ่งก็แล้วสองก็แล้ว น่าจะไปรอดหรือเปล่าเที่ยวนี้ เออไม่รอดครับ อยู่กับที่ <laughs> ถอยอีกแล้ว ทางขึ้นลื่นๆปืดปืดปืด เออ เอาหนีหนีไม่เข้าหนีไม่เข้าให้ได้ <laughs> ต้องหนีสโลเหลืองหน่อย ว้า นี่นี่จุดหนึ่งที่ชันชัน วันนี้มันสั้นกว่าเขาครับมองขึ้น ตรงนี้แหละโอ้ เดี๋ยวแดดเราเดี๋ยวก็แห้งครับ เออลองลื่นเออ เอามองเกา <laughs> เอาอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง เออไล่เดิมไล่เดิม ไปไล่เดิมไปไล่เดิม ตรงเลยตรงเลย โอ้ยที่เดิม พอพอพอ <laughs> บอไปแล้วครับอยู่ครับมองครับ โอ้ควันออกยางแล้ว ยางเป็นควันเลยครับเนี่ย ฮึด อยู่พอพอพอ โคเก่าทาง ลึกฝั่งเดียว โอ้ ไปบ่ได้ครับลิ แมคโครแต่งทางก่อนครับ ฝนตกเมื่อคืนน้ำเข้าตรงที่ขุดนั่น หลายเลยครับ บ่อ พื้นดินข้างบนขอบสระเป็นรูครับ น้ำทะลักเข้ามาเอารถไถไปปิดก็ปิดบ่ได้ครับมันไหลลงล่าง เอามื้อนี้ให้ปาดทางก่อนครับตอนเช้าครับ อืมเจ๊เตยลงเอาดินแห้งแล้วครับ มาโปะ เอ้ย แห้งหรือเปียกนะ ดินขาวๆครับ ระยะไกลครับเดี๋ยว รอเบิ่งแมคโครตอนมาดันหกล้อครับ มาแล้วครับ บักทะโลเหลืองมาแล้ว แต่งทางตรงนี้ไหมนะครับ ปึ๊บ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 มาเลย โอ้ผ่านไปได้หนึ่งคัน โอ้ เปิดหน้าดินอีกแล้ว เปิดเอาดินดานเปิดเอาลูกลังครับ ถ้าบ่เปิดก็ ไม่ได้ครับเมื่อวานฝนตกอย่างแห้งครับพี่น้อง ตกมาสองรอบครับ ตกมารอบแรกปาดรถไถปาดวิ่งครับ มารอบสองครับเบิร์ดซิดครับตอนเย็นครับ น้ำไหลเลยครับ เปียกๆแล้วหัวหน้า นี่ครับเริ่มเจอลูกล่างแล้วครับไม่น้อยๆเปิดหน้าดินเอาก่อน เราจะเอาดินดานมาเทใส่ครับเพราะว่า เอาหน้าดินไปปิดขึ้นมันน่าจะอยู่ครับ เอาดินดานมาปิด ตักไปไกลหัวหน้ากันลุยเนี่ย โอ้มาแล้วครับ คูโบต้า มาช่วยครับ อีกแรง เมื่อกี้อยู่หนางานครับไปหนางานแล้วครับว่าเอาไมโครเก่าเอาก็ได้ แล้วแล้วก็ไม่ได้ครับต้องเอารถไถกลับมาคืนเหมือนเดิม อืมลูกลัง ผสมแล้ว อืมปูไปแล้วครับโอ้บางกองดิน นี่ครับ รถไถมาซอยแล้วครับ ตัวนี้ก็จะเละๆหน่อยนึงครับ แต่พอไปได้มันเป็นนาดินครับบ่เป็นดินเหนียว อ่ะมาเบิ่งมุมนี้ครับหย่อนแสงหน่อยนึงพี่น้อง มันไม่มีที่ยืนครับเละไปหมด มันจะเละตรงนี้แหละ ปูไว้สูงๆครับ กันฝนมา รถไถมาแล้วนะจะไม่มีปัญหาครับ ปาดทางออก อันไหนเละๆ รอมาเบิงเจนัดขึ้นมาครับ ให้ไมโครไปก่อน เกือบจะหมดแล้วครับ ดินในบ่อนี่ เหลือไอ้ตรงกลับลำนั่นก็ ถ้าหมดตรงนั้นก็เก็บทางถอยขึ้นมาครับ บ่อนี่ น่าอยู่ประมาณสามสี่ร้อย เอา เจนัทอยากลองต้องลองแล้วครับ อ่ะไปแบ่งเกตก่อนบ่ เบิ่งจากไกลๆผมครับ มาเจมา โอ้แดดออกแล้ว เอา รถเจนัดเสมอคือมีควันวะ <laughs> แต่ก่อนคือบ่มีวะ เอา ปลอดภัย วิ่งได้แล้ว ข้างในจอดได้สองคันมั้งเนาะ ข้างในจอดได้สองสองคันมั้ง สองคันสามคัน ไปครับทางวิ่งได้แล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ